เมื่อสักครู่เรายังอยู่ที่ ตัวอย่างที่3ใช่ไหมคะ เราอยู่ที่ตัวอย่างที่3นะคะ จากโจทย์นะคะจากโจทย์เขาบอกว่าตัวอย่างที่3นะคะ จากโจทย์เขาบอกว่าสินค้าชนิดหนึ่งนะคะราคาทุน เกมอักษรนะคะกำลังเข้ามา เขาบอกว่าสินค้าชนิดหนึ่งราคาทุนเท่าไหร่คะ เขาบอกราคาทุนมานะคะมันจะเป็นโจทย์คล้ายๆกับในชีวิตประจำวันเราแล้วเนาะราคาทุนนะคะเท่ากับ 7,500 บาทใช่ไหมคะ ถัดไปเขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานคือเท่าไหร่คะ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเขาไม่ได้บอกเป็นเงินมานะเขาบอกว่า 10% นะคะคชจนะคะค่าใช้จ่ายดำเนินงาน ค่าใช้จ่ายดำเนินงานเขาบอกว่า 10% นะคะ 10% ของราคาทุนก็คือ 10% ของ 7,500 ถัดไป ถ้าผู้ขายตั้งราคาไว้ที่เขาตั้งราคาขายไว้ที่ 11,000 บาทนะคะจงหากำไรสุทธินะคะดังนั้นรู้อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะราคา ขาย คือ 11,000 บาท ถัดไป กำไรสุทธิ กำไรสุทธินะคะเขาถามว่ากำไรสุทธิ เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยให้เราหานะคะวิธีทำให้เราหา mark up ก่อนนะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้ mark up นะคะอันดับแรกถ้าไม่มี mark up ให้เราหาก่อนเลย mark up นะคะ mark up เท่ากับราคาขายใช่ไหมคะ ลบกับราคาทุน ราคาขายของเราคือเท่าไหร่คะที่เรารู้ เราตั้งราคาขายไว้ที่ แป๊บนึงนะคะจะรับเพื่อนเข้ามาใหม่นะคะ มันเด้งออกใช่ไหมคะนักศึกษา เราหา mark up ก่อนจากโจทย์เรารู้แล้วเราหา mark up ตัวนี้ mark up เท่ากับราคาขายลบราคาทุนราคาขายคือเท่าไหร่คะที่เรารู้ราคาขายคือ 11,000 ใช่ไหมคะ 11,000 ลบราคาทุนราคาทุนของเราคือเท่าไหร่คะ ราคาทุนก็คือสินค้าชนิดหนึ่งราคาทุนนะคะที่โจทย์บอกมาคือ 7,500 ใช่ไหมคะดังนั้น 11,000 นะคะลบ 7,500 ได้เท่าไหร่คะ 11,000นะคะลบ 7,500 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 3,500 ใช่ไหมคะนักศึกษา บาทนะคะ ดังนั้นอันนี้คือ mark up นะคะอันนี้คือ mark up ข้อนี้คือ mark up ถัดไปเราได้ mark up นะคะให้เรา คิดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานความจริงถ้ามันบอกเป็นจำนวนเงินมาเลยนะคะเราจะไม่มีปัญหาเลย แต่กรณีนี้ มันบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ กรณีนี้มันบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายดำเนินงาน ค่าใช้จ่ายดำเนินงาน 10% นะคะ 10% ของราคาทุน ราคาทุนของเราคือเท่าไหร่นะ ราคาทุนของเราจากโจทย์คือ เท่าไหร่คะ 7,500 นะคะ ดังนั้นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานก็ 10% ของราคาทุนคือเท่าไหร่ก็จะเหมือนสัปดาห์ก่อนที่อาจารย์สอนไปใช่ไหมคะ 10% ก็คือ10 ส่วน 100ใช่ไหมคะนี่คือ 10% นะคะ ของ 7,500 ใช่ไหมคะ ได้เท่าไหร่คะ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้เท่าไหร่ หรือเรากดเครื่องคิดเลขเลยนะคะเราเคยเรียนบัญชีมาแล้วก็คือ 7,500 คูณ 10% ได้เท่าไหร่คะ มันก็จะได้750 บาทใช่ไหมคะพอเรารู้ mark up แล้วนะคะเรารู้ mark up แล้ว ตอนนี้เรารู้ mark up แล้วนะคะแล้วเราก็รู้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานแล้วนะคะถัดไปเราก็สามารถหากำไรได้นะคะเพราะข้อนี้โจทย์หลักของเราคืออะไรคะทำมาตั้งเยอะยังไม่ได้คำตอบเลยค่ะอาจารย์เราต้องการกำไรสุทธิใช่ไหมคะ ดังนั้นเราได้ค่าใช้จ่ายมาแล้ว mark up ได้มาแล้วนะคะเราก็หากำไรสุทธินะคะ กำไรสุทธิเท่ากับ สูตรของมันคือเท่ากับ mark up ใช่ไหมคะ mark up ลบ ค่าใช้จ่ายนะคะในการดำเนินงาน ในการดำเนินงานนะคะเห็นไหมจะเห็นว่าที่อาจารย์หามาไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะมาหา mark up อยู่ดีๆเราจะมาหาค่าใช้จ่ายนะคะที่อาจารย์หาไปเพราะว่า mark up มันไม่มีให้แต่มันจำเป็นต้องใช้ในสูตรนี้นะคะในสูตรการหากำไรค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะบอกมา 10% ไม่ได้บอกมาเป็นเงินเราก็ทำให้มันเป็นเงินนะคะก็จะมาเป็นค่าใช้จ่ายตัวนี้ใช่ไหมคะดังนั้นกำไรสุทธิจะเท่ากับ mark up ที่เราหาได้คือเท่าไหร่คะ mark up ที่เราหาได้คือ 3,500 นะคะเขาบอกว่าลบกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่เราหาได้คือเท่าไหร่คะ ที่เราหาได้คือ750 นะคะ750ดังนั้น 3,500 ลบ 750 เหลือเท่าไหร่คะ เหมือนในหนังสือนะคะเขา กดเท่าไหร่ก็ได้เท่ากับหนังสือนั่นแหละใช่ไหมคะนักศึกษา 2,750 บาทนะคะดังนั้นนะคะ กำไรสุทธิจากการขายสินค้าก็คือ 2,750 บาทนะคะประมาณนี้นักศึกษาสงสัยตรงไหนไหมคะแคปไว้ได้นะคะแล้วค่อยไปจดทีหลัง เพราะว่าระหว่างคาบเดี๋ยวอาจารย์ก็ เสร็จตัวอย่างที่3แล้วก็พอแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาประมาณ20นาทีนะคะแล้วก็เตรียมที่จะเรียนวิชาถัดไปก็คือเราเรียนตอน 10:30 เนาะ 10:30 นะคะ อ่ะแคปไว้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ให้ทำนะคะเพราะว่าเป็นหัวข้อใหม่เดี๋ยวอาจารย์ ดูอันนี้นิดนึงนะคะ วันนี้อาจารย์ให้การบ้านนะคะให้การบ้านทำลงไปในสมุดแค่ข้อเดียวค่ะแค่ข้อหนึ่งข้อเดียวอันนี้คือทำใส่สมุดไว้นะอาจารย์ไม่ได้ให้ส่งเข้าไปอาจารย์ไม่ได้เช็คชื่อนะคะวันนี้นะคะ แต่อาจารย์จะตรวจจากงานวันไหนที่อาจารย์สั่งจากงานนะคะเวลาเปิดเทอมมาเอาสมุดมาส่งอาจารย์ก็เช็คจากงานนะคะแต่ถ้าวันไหนที่อาจารย์ให้ทำข้อสอบออนไลน์เหมือนสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ก็จะ ลงคะแนนให้เลยแล้วก็เช็คผ่านใบงานออนไลน์เลยนะคะแต่สัปดาห์นี้เช็คกับสมุดนะคะเราแยกสมุดให้ชัดเจนด้วยนะ จะเห็นว่าข้อนี้เขาบอกพ่อค้า ซื้อกาต้มน้ำมาใบละ 2,700 บาทตั้งราคาขายไว้ที่ 2,700 บาทนะคะถ้าเขาต้องการ mark up ที่ 450 จะต้องตั้งราคาขายเท่าไหร่นี้ อันนี้คือทำสูตรเลยนะคะตามสูตรเขียนสูตรมานะคะแทนค่าในสูตรแล้วก็ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะก็เขียนลงไปในสมุดอาจารย์ให้แค่ข้อเดียวนะคะการบ้านเก็บไว้เลยนะคะ ถ้ามันตัวเล็กเราอ่านไม่ออกซูมเข้าซูมออกดูรูปได้นะคะนักศึกษามันซูมได้นะคะรูป ทันไหมคะ ห้องอื่นก็กำลังเรียนอยู่นะคะมันก็เลยมีเสียงไหลรบกวนนะคะ เข็มอักษรยังอยู่ไหมคะอาจารย์เช็คนะคะตอนนี้ อาจารย์เห็นชื่อหมดนะเพราะว่าอาจารย์บันทึกวิดีโอนะคะอาจารย์เห็นหมดเลยเข็มอักษรนะคะสุภาวดี ตอนนี้คือเปิดกล้องให้อาจารย์เลยนะคะ อันนี้คือ เราเข้ามาแบบไม่เป็นชื่อจริงเราเนี่ยจะให้อาจารย์รู้ได้ไงว่าเราเป็นใครนะคะบางคน ตันติกร อ๋อตันติกร โอ้ทรงผมตันติกรสุดยอดแล้วค่ะตันติกร อ้าว วาทิตา โอเคเนาะสุภาวดีนะคะสุภาวดียังอยู่ไหมคะ อาจารย์เช็คชื่อตามนี้นะวันนี้อาจารย์ดูย้อนหลังในวิดีโอได้นะ สุภาวดีจุธามาศนะคะโอเคจุธามาศอาจารย์เห็นแล้วนะคะตอนนี้สุภาวดี ยังอยู่ไหมคะ อยู่นะคะยังยิ้มสวยอยู่นะคะโอเคค่ะ ถัดไปพลอยชมพูนะคะ โอเค เอมกระเตอะนี่คือใครคะเข้ามาแบบอาจารย์ขอเป็นชื่อจริงได้ไหม เราชื่ออะไรคะ เนี่ยสุภัตตาอาจารย์เห็นแล้วนะคะ วัชรีนะคะเห็นนะคะ ศิริลักษณ์ยังไม่เปิดกล้องนะคะ ทัศนี เอ็มกระเตอะนี่ใคร นักศึกษาอาจารย์ไม่รู้นะนี่ว่าใครชนิสานะคะพิรดานภัสสรหนึ่งฤทัยนะ ใครนะ
พิรดาค่ะ
พิรดาใช่ไหมคะ หนึ่งฤทัยโอเคนะคะเข้ามาอาจารย์ที่อาจารย์เรียกชื่อคืออาจารย์เห็นแล้วนะคะนภัสสร พัฒนายาศรีนะคะถัดไป ตามนี้เลยนะคะ ครบทุกคนแล้วนะคะอาจารย์เช็คย้อนหลังตามวิดีโอนะคะโอเคค่ะ คาบนี้นะคะนักศึกษาเราก็ทำแค่ข้อที่1ทำในสมุดเลยนะคะนิดหน่อยเองข้อเดียวนะคะอย่างน้อยเปิดเรียนมาก็มีสมุดส่งอาจารย์ก็ ไม่เป็นสมุดเปล่านะคะ อย่างน้อยก็ต้องมีลายลักษณ์อักษรนะคะเราต้องมีลายแทงสมบัติของเราไว้ด้วยนะคะโอเค อาจารย์ทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะคะข้อ1นะคะวันนี้พอแค่นี้ค่ะนักศึกษาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ